สวัสดีครับพี่น้องครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกะโป๋ Channel ครับพี่น้อง ต้นไม้ที่พี่น้องเห็นอยู่ในขณะนี้ก็คือ เป็นไม้เศรษฐกิจเป็นไม้มีค่านะครับ เพิ่นชื่อว่าไม้พะยูงพะนะพี่น้องนี่ ลักษณะไม้พะยูงก็พี่น้องหลายๆท่านก็สิฮู้อยู่ดอกเนาะ นี่ เป็นไม้พะยูงที่ปลูกเองบ่ได้เกิดขึ้นจากตามธรรมชาติแต่ว่าปลูกแต่โดนแล้วพี่น้อง ไม้พะยูงนี่เป็นไม้ที่ใหญ่ซ่า และก็เป็นไม้เศรษฐกิจ และก็เป็นไม้ที่ชื่อเป็นนามมงคล มื้อนี้บ่ได้นำเสนอส่วนที่เป็น ไม้พะยูงที่เป็นลำต้นที่เป็นใบที่เป็นส่วนของไม้พะยูงพี่น้องแต่ว่าสินำเสนอสิ่งที่เป็นมงคลมหามงคล ที่อยู่กับไม้พะยูงก็คือ มื้อนี้กะโป๋ Channel มาพ้อกาฝากไม้พะยูง ซึ่ง ก็บางทีก็สิหลายอยู่ดอกพี่น้องบางหม่องบางบ่อนก็สิบ่อึดดอกแต่ว่า ก็บ่ใครเจอง่ายๆปานใดนะโดยเฉพาะงาที่ กิ่งแท่งกิ่งไปทางตะวันออก นี่คือตะวันออกพี่น้อง เดี๋ยวกะโป๋ Channel สิ ตะเกียกตะกายขึ้นไปตัดมาให้พี่น้องเบิ่งแล้วก็นำไปเป็น วัตถุมงคล นะครับพี่น้องรอแป๊บนึงครับผมฟันแล้วตกลงไปในน้ำตามพี่น้อง จริงๆแล้วต้นพะยูงต้นที่เห็นอยู่นี่พี่น้องลักษณะเราดีๆ กาฝากของเราเนี่ย กาฝากกิ่งหนึ่ง สิอยู่ใจกลางเลยพี่น้องอยู่ส่วนที่สูงที่สุดของต้น หอบแหกๆก็จัดว่าเป็นกาฝากที่มีลักษณะสวยงาม พอเกิดอยู่ใจกลางเกิดอยู่กิ่งโด กิ่งที่สูงที่สุด กิ่งนี่ สี่ไปทางตะวันออกพี่น้องมื้อนี้ก็เป็นวันอังคารพอดีพอดี เครื่องสักการะบูชามาหรอกแต่ว่าอธิษฐานจิตเอา ลักษณะของเราเป็นแบบนี้พี่น้อง นี่ ใบกาฝากก็คือกาฝากทั่วไปกาฝากนี่เป็นพืชอีกชนิดหนึ่ง ที่ ยึดเกาะ กับไม้ ถ้ายึดเกาะไม้ทั่วไปก็ถือว่าธรรมดา ถ้ายึดเกาะไม้ที่ เป็นไม้มงคลทั้งเก้าอย่างเช่นต้นพะยูงต้นมะยมต้นขนุน ชัยพฤกษ์ราชพฤกษ์จังซี่ จัดว่าเป็นของ ค้ำคูณของมงคล เพราะว่า ไม้ต้นนั้นต้องมีอย่างดีที่สุดนะครับจังมีกาฝากมานี่เว้าถึงเรื่องความเชื่อนะพี่น้องเนาะ ถ้าจะเว้าเรื่องตามหลักวิทยาศาสตร์เขาเจ้าก็ มีนกมีหยังมากิน ผลสุกของกาฝากแล้วก็ที่ นำไปขยายใส่ต้นไม้ดังกล่าว นะครับก็เกิดอยู่ทั่วไป แต่ว่าเกิดอยู่ต้นที่มันเป็นสื่อมงคลนี่ เขาเจ้านักแสวงหาของทนสิทธิ์มีฤทธิ์ในตัวนี่เขาเจ้าสิหาพี่น้องของคำของคุณ ไม้ พะยุงไม้ประดู่ไม้ คุณย่อต่างๆนะครับไม้ชัยพฤกษ์ราชพฤกษ์ ต้นขนุนจังซี่เขาเจ้าสิหากัน สะสม กาฝากไม้มงคล นะครับจัดว่าเป็นเครื่องมงคลทั้งเก่า ได้ไปแล้วก็เอาไปตาก แห้งให้ดีๆพี่น้องอย่าให้เกิดล่า แล้วก็ลงรักปิดทองให้ดีๆแล้วก็ พกติดตัว หรือผู้ใดมีครูบาอาจารย์สี เพิ่นมีวัดขอวัดปฏิบัติที่ดีๆเนี่ยก็นำไปเพิ่นอธิษฐานจิตให้หรือเข้าพิธีพุทธาภิเษก เพิ่นฉลองอุโบสถนี่เขาร่วมพิธีนั้น สิเป็นของทนสิทธิ์มีฤทธิ์ในตัวที่มี ฤทธิ์ในการ อยู่เย็นเป็นสุขคุ้มครองป้องกันพี่น้อง พยุงฐานะเรียกทรัพย์ มีฤทธิ์ไปทางนั้น ครับที่ตัดที่แต่งจังไดก่อนพี่น้องครับผม นี่พี่น้องแต่งออกแล้ว เป็นแบบนี้ ลักษณะของเราดีจังไดดีเรากอดเราเกี่ยวเราพันดี เกี่ยวพันดีดีพี่น้องนี่ คดตัวนี้กาฝากตัวนี้ที่เป็นเมตตามหานิยมนำ เพราะว่าลักษณะของเราที่พันเกี่ยวนะ นอกเหนือจาก คำคุณหนุนทรงนอกจากเหนือจากสิ เด่นดังไปทางพยุงฐานะเด่นดังไปทาง เรียกทรัพย์อยู่เย็นเป็นสุขเรายังมีมหาเสน่ห์นำ นั่น แล้วเกี่ยวพันใหม่ละลัดใหม่ ต้องออกตัวไปอีกรอบหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าบ่ได้โน้มน้าวให้ FC เกิดความ งมง่ายอหย่างดอก นำเสนอในส่วนที่เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจเนาะพี่น้องเนาะ ครับขอบคุณหลายๆที่เข้ามาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณที่กดไลค์นะครับขอบคุณที่กดติดตาม พี่น้องที่เข้ามาเบิ่งใหม่ที่เป็น FC ใหม่ เป็นกำลังใจให้กะโป๋ Channel ด้วยการกดติดตามเด้อพี่น้องเด้อกดติดตามให้นำเป็นกำลังใจให้กะโป๋ Channel แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนำ พี่น้องสิบ่ได้พลาดการแจ้งเตือนในคลิปต่อๆไป ครับคลิปนี้ตำนี้พี่น้องกะโป๋ Channel ขอกล่าวเข้ามาสำบายดีครับพี่น้องผม